สวัสดีนะคะ มีที่สวนเขตเทศบาลเมืองแกน อำเภอแม่แตงเชียงใหม่มานำเสนอค่ะ ที่สวนแปลงนี้เห็นวิววัดบ้านเด่นชัดเจนเลยนะคะ อยู่เขตเทศบาลเมืองแกนใกล้เขื่อนแม่งัดค่ะ เนื้อที่ สี่ไร่ห้าสิบสอง ตารางวานะคะ ปัจจุบันปลูกกล้วยหอมค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร ลึกเข้าไป สองร้อย เมตรค่ะ ด้านหน้ามีลำเหมืองไหลผ่านนะคะ ลำเหมืองแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเลยค่ะ ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์นะคะ ถัดจากแปลงนี้ไปมีคนมาปลูกบ้านสวนไว้ค่ะ มีเพื่อนบ้านแน่นอนนะคะ ห่างตลาดสดโลตัสเซเว่นเพียง สองจุดห้า กิโล แล้วก็ห่างเขื่อนแม่งัด หก กิโลนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ขายเพียงไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคารวมที่ สองล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ฟรีค่าโอนด้วยนะคะ สนใจโทรตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หน้าจอเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ